จงสั่นกลัวเมื่ออยู่ต่อหน้าข้าเจ้าพวกมดปลวก
สวัสดีครับ
โย่และ แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด 7 วันมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนเวลาซิ่งก็ต้องวิ่งก่อนก่อนจะวิ่งก็ต้องปริม
แกทำร้ายเพื่อนฉัน
โอ้ยสัตว์โอ้โห
พวกโรคจิต
ไม่มีเครื่องแวววาวแต่
นี่วะยังบอมีหรอกบอ
คงไม่อาจไหวแต่นี่
พวกโรคจิต
และเพื่อนสาวผม
แม่
สวยขนาดอีสาน
กลัวจังเลยครับ
ไม่ใจดำ
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ช่วยมาหลอกตัว กูไม่ตายไว้
ดูที่ดูที่
ต้นมันคนดีแต่อยากมีสติจะเปลี่ยนไปเป็นเตอร์
สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น
ช่วยมาหลอกตัว
ดูที่ดูที่ดูที่
กูไม่ธรรมดา
เฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
โอ้พระเจ้าเมตตาพวกเราด้วย
โอ้ยเหี้ย โคตรแม่มึงดิเฮ้ยหลังแฟนชัด
โอ้ยเหี้ย
ชิบหายหมดแล้ว จบได้เพื่อนจบได้ มาจบ มาจบเพื่อนมาจบ
ว้ายว้าย